สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ A Montra นะคะ และไพ่ Infinity Tarot ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาดูดวงกันของชาวราศีมังกรหรือมกรนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ในเบื้องต้นเราจะมาดูในเรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไปที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ในนี้บอกว่าในเดือนนี้ของชาวมังกรเนี่ย ก็จะมีการเดินทางนะคะ การติดต่อประสานงานที่ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาที่หลากหลาย หลากหลายทาง หลากหลายด้าน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ชาวมังกรเนี่ย เป็นคนที่ต้องออกไปขวนขวายนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยอะไรก็จะคว้ามาได้ ก็ต้องหมั่นขยันพูด ขยันคุย ขยันโพสต์นะคะ ก็ถึงจะทำให้มีโอกาสที่จะเข้ามาหลากหลายทาง รวมถึงออกไปพบปะพบเจอผู้คนนะคะ อย่าอยู่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆ การไม่เอ่อมีการเคลื่อนไหวเลยเนี่ย มันก็จะทำให้โอกาสอันดีที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ หรือว่าเขาจะลืมเราลงไปนะคะ เราเหมือนกับเขาไม่นึกถึงเราอ่ะ เราก็เลยไม่ได้โอกาสอันนั้นนะ เขาก็มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็อยู่ที่ชาวมังกรแล้วนะคะ ว่าจะทำตัวยังไง แล้วก็ในเดือนนี้นี่ในนี้บอกว่าชาวมังกรเนี่ยก็จะมีดวงของนารีอุปถัมภ์ค่ะ ดังนั้นคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็มักจะเป็นเพศหญิงนะคะ ดังนั้นก็เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับคนที่เป็นเพศหญิง ก็จะเป็นผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือชาวมังกรได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็รวมไปถึง เอ่อ แม่ เอ่อญาติพี่น้องนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพนะคะ คนที่จะช่วยได้คือคนที่มีศักยภาพค่ะ ไม่ใช่เป็นเด็กน้อยนะคะ ลองเข้าไปหากลุ่มเป้าเป้าหมายตรงนี้ดูนะคะ สำหรับชาวมังกรค่ะ ถัดมานะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวมังกรค่ะ ในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเงินเข้ามาหลากหลายด้าน จากในเรื่องของอินเทอร์เน็ต นะคะ การให้คนรู้จักการ สื่อสาร การโฆษณา การออกไปให้คนอื่นได้เห็น เห็นไหมคะ ก็ย้ำกลับไปกับสถานการณ์โดยทั่วไป ดังนั้นเนี่ยชาวมังกรเนี่ยก็คงจะต้องทำการ present ตัวเอง การโฆษณาตัวเองเยอะหน่อยนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ แล้วก็ชาวมังกรเนี่ยในเดือนนี้นี่การเงินก็ต้องบอกว่าเข้ามาจากเรื่องของความเก่งกาจของตัวเอง คราวนี้เนี่ยจะได้มากได้น้อยก็มาจากเรื่องของความสามารถแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเข้ามาในเรียกว่าระดับก็สบายๆอยู่ตัวได้เลยทีเดียวนะคะ แต่เจ้านายลูกค้าหรืออะไรที่แบบต้องทำยอดทำเป้าในช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าเหนื่อยโหกนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเจ้านายลูกค้าค่อนข้างจะดุเดือดเลือดพล่าน ก็จะเอาอะไรก็จะเอาให้ได้โดยไม่สนใจอะไรเลย ดังนั้นชาวมังกรก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ เหนื่อยในการที่เหมือนจะเข้าหน้าจะจะพูดยังไงให้เหมือนกับไม่ทะเลาะกัน อันนี้ก็ต้องคิด keyword คำพูดดีๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะ เดือนนี้ก็เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของอินเทอร์เน็ต แล้วก็การโฆษณาก็จะทำให้ชาวมังกรเนี่ย เอ่อ เงินเนี่ยไหล flow ไปง่ายๆนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้คนอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่เพศชายนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแบบโดยตรง โดยที่เราไม่ได้ร้องขออาจจะต้องไปร้องขอความช่วยเหลือถึงจะมีโอกาสอันดีได้ค่ะ แล้วก็มีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ผู้ใหญ่นะคะ ที่จะนำพาโอกาสอันดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็โอกาสในเรื่องของการออกสู่สังคมให้กับชาวมังกรในช่วงของเดือนนี้ค่ะ ถัดมานะ เรามาดูกันในเรื่องของการงาน งานของชาวมังกรเนี่ยในนี้บอกว่ามันเหมือนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็การงานก็จะไปได้แบบเอื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนชื่นชอบ มีแฟนคลับว่างั้นเถอะนะคะ สำหรับชาวมังกรในช่วงนี้ ก็ต้องอยู่ที่ว่าการ present การพูดกันคุยนะคะ ก็จะทำให้มีคนเข้ามาชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้นี่มีความรู้สึกอยากอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วก็อยากหยุดพัก หรือจะต้องไปทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับงานเฉพาะด้าน ที่จะทำให้ชาวมังกรเนี่ยต้องปลีกตัวออกไปนะคะ ดังนั้นก็เดือนนี้ก็รักษาสุขภาพนิดนึง เจ้านายลูกค้าในช่วงของเดือนนี้ในเรื่องของงานที่เราจะไปเข้าไปคุยเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เรียกว่า ชิลๆนะคะ แต่ถ้าเป็นหนักมากก็จะเป็นเฉื่อย ไม่ค่อยจะกระตือรือร้นอะไร ก็ต้องคอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ในเดือนนี้ชาวมังกรเนี่ย ค่อนข้างอยากจะไปเรียนนะคะ อยากศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่ม ก็ลองดูแล้วกันค่ะ เผื่อจะเอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของงานได้นะคะ ถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักของชาวมังกรนะคะ ในนี้บอกว่าก็เป็นเรื่องของอารมณ์นั่นแหละค่ะ ที่จะเอ่อ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เอ่อ ขี้เหงาก็จะทะเลาะกันได้ง่ายนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนดีกว่า ต่างคนต่างเหมือนกับไม่ว่างแต่ก็ไม่พูด ไม่บอกว่าจะเอาอะไร รวมถึงมีการห่างไกลกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งซะด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าในอนาคตมันก็เหมือนกับว่าในช่วงของเดือนนี้ก็เป็นคนต่างคนต่าง เอ่อ ทำงาน ต่างทำมาหาสตางค์กันน่ะนะคะ ก็เรียกว่าความรักหวานแหววในช่วงของเดือนนี้ยังไม่มีค่ะนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยในครอบครัวก็จะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่เพศชาย หรือว่าจะต้องเข้าไปดูแลตรงจุดนี้มากเลยทำให้ไม่มีเวลาให้กันนะคะสำหรับในเรื่องของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือคนที่แต่งงานแล้วค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของคนโสดนะ คนโสดในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าให้หมั่นแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดี ดูมีสง่าราศี เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่คุณแอบชอบแอบมองไว้หรือสเปคที่คุณใฝ่หาเนี่ยมีโอกาสได้เจอกันในช่วงนี้ อาจจะมีโอกาสได้ปะกันพูดคุยกันแบบกระทันหันนะคะ ก็ต้องสวยต้องหล่ออยู่ตลอดเวลา เพราะว่าสิ่งที่นำพาที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มาแค่คุยกันในเรื่องของความสุขใจในเรื่องของความรักหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ แต่มันมาในเรื่องของผลประโยชน์ที่มันอาจจะมีร่วมกันได้ในอนาคต อันนี้ก็ลองพูดคุยกันดีๆนะคะ ลองเล็งหาโอกาสดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ชาวมังกร ค่ะ ถัดมานะ เรามาดูกันในเรื่องสุขภาพนะคะ สำหรับชาวมังกรเนาะ ในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าก็แข็งแรงนะคะ แต่ว่าชาวมังกรก็จะรู้สึก ขี้เกียจ นะคะ ไม่ค่อยอยากทำอะไร อยากได้รับการดูแลมากกว่า แล้วช่วงเดือนนี้ เอ่อ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของการกินค่อนข้างเยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออาหารไม่ค่อยย่อยนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อ เลอง่ายนะคะ แล้วก็อยากกินอะไรหลากหลายในช่วงของเดือนนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นก็จะเป็นในเรื่องของธัญพืช เรื่องของพืชพันธุ์ ผลไม้ก็จะกินมากในช่วงนี้ แล้วก็เดือนนี้เป็นเรื่องของใครที่อยากมีลูกอยากมีน้องนะคะ ในเดือนนี้ก็จะสามารถมีโอกาสมีได้ง่าย แต่ถ้าใครไม่อยากมีก็ระมัดระวังไว้นะคะ เพราะว่ามีโอกาสมีได้สูงค่ะ เราก็เลยทายได้อีกว่า เอ่อ คุณก็มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านในช่วงนี้นะคะ แต่ที่เห็นอีกอันนึงก็คือคุณจะร้อนในง่าย เดินไววิ่งเร็วนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้ก็ เอ่อ รู้สึกอยากเป็นเด็กว่างั้นเถอะนะคะ ดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ สำหรับชาวมังกรในช่วงของเดือนนี้นะคะ ก็ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ทานพวก ยาย่อยนะคะ พรีไบโอติก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยก็น่าจะดีกว่าที่จะไปกินอย่างอื่นนะคะ ขมิ้นชันอะไรประมาณพวกนี้ค่ะ ก็ช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ถ้าไม่ไหวก็ต้องยาย่อยอะนะคะ ค่ะ เราก็จบกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปของชาวมังกรในช่วงของเดือนเมษายนค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ให้กดไลค์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ขอฝากเพจนะคะ เพจอาจารย์เอค่ะ อจุดมนตราเทวีเบญจธาตุค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักได้นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ